I got my peaches out in Georgia, oh yeah shit. I get my weed from California, that's that shit. I took my chick up to the north, yeah, badass bitch. สวัสดีค่ะทุกคน ชมพู่นะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายเนื้อหาของเพลง Peaches ของ Justin Bieber กันในบางส่วนนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไป ก็เริ่มจากท่อนแรกเลยนะคะ I got my peaches out in Georgia หลายคนอาจจะงงว่าแบบอะไร peaches ลูกพีชใช่ไหม ก็จริงๆถ้าแปลตรงตัวเนาะ ก็คือเอาได้ลูกพีชเนี่ยมาจากจอร์เจีย ซึ่งจอร์เจียเนี่ยเป็นรัฐรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีแบบชื่อเสียงมากในคือพีช ถ้าพีชมาจากจอร์เจียเนี่ยก็คือจะเป็นพีชที่ดี ความหมายของท่อนนี้ก็จะแปลว่าแบบเฮ้ยได้ของดีมานะ หรือว่า peach ใน peach ในที่นี้ก็อาจจะแปลว่าแบบ attractive woman ก็ได้นะคะ ก็แปลว่าหญิงสาวที่แบบวิน่าดึงดูดอะไรแบบเนี้ย อ่า ถัดมา ท่อนถัดมานะคะ ก็จะเป็น I get my weed from California ก็คือได้ weed หรือกัญชามาจากแคลิฟอร์เนีย ก็เหมือนอ่า จริงๆท่อนแรกกับท่อนนี้ก็คล้ายๆกันคือได้ของดีมา ก็คือกัญชาจากแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็จะเป็นของดี วงเล็บ that's that shit อันนี้มาจากคิดว่าน่าจะมาจากคำว่า that's the shit นะ จริงๆ shit มันมันแปลว่าแบบไม่ดีใช่ปะแต่ว่าพอมันเติมคำว่า the shit the ไปข้างหน้าเนี่ย the shit มันจะแปลว่าแบบ cool อะเจ๋งเลยอะไรเงี้ย ทีนี้ that's that shit ก็จะแปลว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ถัดมา I took my chick up to the north yeah that's that bitch ก็คือในที่นี้ my chick chick ในที่นี้ก็จริงๆมันเป็น slang นะ slang ใช้เรียกเอ่อผู้หญิง ผู้หญิงแบบหญิงสาวอะไรประมาณนี้หรือ attractive woman เหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้ที่ peach แปลได้เงี้ย อันนี้ก็จะแปลได้ว่าแบบเป็น uh, attractive woman เหมือนกันนะ ก็คือในที่นี้จะแปลถึงใครไม่ได้เลยเนาะ นอกจากเฮลี่ใช่ไหม ภรรยาสาวสวยของ Justin Bieber เนี่ยก็คือในที่นี้เขาก็คือเขาได้พา my chick ก็คือภรรยาเฮลี่เนี่ยไปที่ North North ในที่นี้หมายความว่า North America ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่อเมริกาใช่ปะ North America ก็คือแคนาดาเนาะเพราะว่า Justin แคนาดาก็คือพาไปแคนาดาอาจจะไปเจอครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ yeah badass bitch badass นี่มันก็เป็น slang เหมือนกันแปลว่าแบบ cool อะเจ๋งอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราคำว่า bitch เนี่ยจริงๆมันก็เป็นคำที่แบบอืมถ้าเกิดไม่สนิทกันก็คือห้ามเรียกมันเป็นคำด่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดบางทีเนาะสนิทกันมากอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเคยเห็นเวลาเขียนเอ่อฝรั่งเขียนแคปชั่นหรือว่าแม้คนไทยบางบางทีเนาะก็เลยแบบเฮ้ย that's my bitch แบบภูมิใจเฮ้ยนี่แม่ง my bitch ว่ะเพื่อนฉันเอ่อแฟนฉันอะไรแบบเนี้ยนะอ่ะอันนี้ก็จะสามารถได้แต่ว่าถ้าไม่สนิทกันจริงๆอย่าอย่าใช้เนาะอืมโอเคถัดมา I get my light right from the source yeah yeah that's it ก็คือท่อนนี้มันก็ลิงก์กับท่อนที่ผ่านมานะคะก็คือว่า I get my right right from the source ก็คือได้แสงที่ถูกถ้าแปลตามตัวนะตรงตรงตัวเนาะมันก็จะแปลว่าได้แสงที่ถูกต้องจากแบบแหล่งเลย อันนี้แปลว่าอะไร ก็คือเมื่อกี้ไปแคนาดา ได้แสงที่ถูกต้องคือเนี่ยพาไปดูแสงเหนือ เออ ก็คือจากแหล่งเลยอ่าประมาณนี้พาเฮลลี่ไปดูแสงเหนือที่แคนาดาเนาะ อืมท่อนท่อนที่มันไม่สามารถแปลตรงตัวได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเนื้อหาของเพลงก็จะเป็นประมาณว่า เออ เขียนให้กับเฮลลี่นี่แหละ ก็แฟน Justin Bieber ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นท่อนที่แบบ เอ่อ อะไรเดียชึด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 ท่อนนี้แล้วกันนะ And I say, oh, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. คือไม่มีอะไรเหมือนแบบสัมผัสของคุณเลย แล้วก็เอ่อเวลาเวลาที่คุณแบบทำให้มันฉันแบบ lift me up คือทำให้รู้สึกดีขึ้นหรืออะไรเงี้ย Yeah, and I be right here with you till the end ก็คือฉันจะอยู่กับคุณไปตลอดเลยคือฟังแล้วคือโดยรวมแล้วก็คือแบบโอ๊ยตายแล้วจัสตินก็คือเป็นผู้ชายคลั่งรักคนหนึ่งก็สำหรับเพลงแปลเพลง Peaches